ด้วยความงกไงไม่ยอมให้วดีเปิดดูก่อน
อย่างที่บอกว่าฝาเอ็กเพรสโซ่โปรทัน
เอสเปรสโซ่โพท
ใส่เลย
ถูกหรือเปล่า
มันขาดอยู่หนึ่งชิ้นและหนึ่งชิ้นนั้นผมมีคนเดียวในประเทศไทยอ้วจริง
จริงเหรอเดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่ง
ต้อง
ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
เท่ากันเพราะจ่ายไปแล้ว
เท่าไหร่ อันนี้ถ้ามีสองอันเหรอ
อันนี้ถ้ามีสองอันเหรอ
เราต้องมี spare 2อันแม่เป็นคนเดียวนะที่มี2อัน
คนอื่นเขาไม่บ้าซื้อสองอันไงแล้วคนก็ชอบมาคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวมีคอมเมนต์มาด่าแล้วเนี่ยว่าทำไมต้องแย่งกันพูดไม่มีสคริปต์ไงต่างคนต่างพูดอยากพูดอะไรพูดจ้ะ
และสุดท้ายนี้ต้องกราบขอบคุณคุณวดีนะครับ
ทำไมคะ
นี่คือของขวัญวันคริสต์มาสที่
ของใครคะ
ซื้อให้ตัวเองตัวเองตัวเอง
ซื้อให้ตัวเองคืออะไร
ถูกต้องครับครบเซ็ตจะบอกว่าในประเทศไทยมีไม่กี่คนที่มีชุดหม้อ Le creuset Harry Potter limited edition ครบเซตแบบนี
คือง่ายๆก็คือไม่มีใครบ้าแบบนี้
้ ไม่จริงทุกคนบ้าแต่ว่าซื้อไม่ทันแบบกับผม
คือเซตเนี้ยมันไม่ได้มีง่ายนะคือเราต้องจอง
ต้องจองครับต้องจอง
ทั่วโลกเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ชุดเอง
ใช่ใช่ไม่รู้มีเท่าไหร่แต่เรา
ซึ่งหนึ่งในนั้นอยู่ที่เรา
อยู่ที่เราแล้วครับผมและที่สูงสุดกว่านั้น บ้านเราสั่งมาไม่ได้มีทุกอย่างเขาสั่งเข้ามามันขาดอยู่หนึ่งชิ้นและหนึ่งชิ้นนั้นผมมีคนเดียวในประเทศไทยอ้วจริง
จริงเหรอเดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่ง
ต้อง
ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
เท่ากันเพราะจ่ายไปแล้ว
เท่าไหร่
เกือบ 50,000 ไม่อะไรหรอกโอเคนั่นแหละของมันต้องมีก็ต้องซื้อนะมา
ซื้อจาน 50,000 บาท
ไม่ใช่จานคือผมซื้อหม้อด้วยผมซื้อชามซื้อถ้วยผมซื้อความสุขผมซื้อใจของผม
อ่ะเดี๋ยวให้โอป้าแกะให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างเอาทีละชิ้นค่อยๆใจเย็นๆนะคะคุณ
ใช่ครับ ชิ้นนี้คือชิ้นที่เป็นไฮไลท์
เอาไฮไลท์ก่อนเลยเหรอ
พอนี่คือเก็บไว้ก่อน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 แล้วเอาให้คุณวิดีจิ้มก่อนว่าอยากดูอันไหน
เอาชิ้นเล็กๆแล้วไล่ไปชิ้นใหญ่
ชิ้นเล็กๆอันนี้คือ
อะไร
นี่คือ
น่าจะน่ารักอะพริกไทยเกลือเหรอ เอ้
นกฮ
ยฮอกวูอตอะไรนะมีชื่ออะไรนะ
มันชื่ออะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะเวลาเราอบพายใช่ไหมครับมันจะเป็นวงกลมใช่ป่ะเอาไว้ตรงนี้ครอบไว้ตรงกลางมันจะเป็นตัวระบายความร้อนออกจากพายทำให้พายอ่ะยังเป็นวงเป็นฐานอยู่แล้วก็
มันได้เธอต้องจำได้สิ หอก เอ้าฉัน
ไม่พองเลยระเบิดแตกออกมา
นึกว่าที่ใส่พริกไทย
ไม่ใช่แล้วตูดก็ไม่มีเห็นไหม อันนี้คือจานของทั้ง4บ้านนะครับนี่
อ๋อซึ่งชื่อบ้านมีอะไรบ้างคะ
กริฟฟินดอร์
ว้า
นี่ เลเวนคลอ
อ่านถูกหรือเปล่า
แล้วก็ ฮัฟหรือพับ อะไรวะ
ไม่ใช่ นี่มันชื่อสัตว์หรือเปล่า
มันอ่านมันชื่อว่าอะไรนะเหมือนนี่จากฝั่งนู้น
ฮัฟเฟิลพัฟค่ะ
นี่เลยเป็นตัวจริงเอาพันกล้องไปแล้วเป็นแฟนพันธุ์แฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ตรงนี้
นี่
ฮัฟและพับเนาะ แล้วก็อันนี้สลิธีน
ซิลิทลีน
นี่ฮะ สลิธีนนั่นแหละมี4 บ้านนะครับเป็นงู
เป็นงูใช่ไหม
ระวางจานไว้อันนี้ครบเซตของเราส่วนนี้เป็นอันที่ชอบมากๆเลยนะเป็นอันที่เฮ้ยเหมาะกับหน้าหนาวมาก ผ้าพันคอ Harry Potter ครับ
มันพันได้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อฉันก็ว่า
มันคือที่เอาไว้เวลาเราจับของร้อนอ่ะเนี่ยเอาไว้แบบนี้เอาไว้จับหม้อ
อ๋อ คิว
ใส่ได้สองด้าน และอันนี้เป็นอันที่อบชอบเป็นพิเศษเพราะว่ามันเป็นงานที่แบบดีและสวยมากๆเพราะฉะนั้นอันไหนที่เราชอบมาก
ทำไม
เรามี spare ครับ
ต้องมีสแปร์
เรามี spare สองอันคุณวดีห้อยคอซิเหมือนเราอยู่ในบ้าน Harry Potter อ่ะห้อยซิห้อยซิ
ไม่ตรงนี้มันมีที่แขวนให้ด้วยนะอุ้ยมันก็แขวน
แขวนไว้คอคุณอย่างนี้ข้างหลังอย่างนี้
เดี๋ยวเรามีบ้านนะคะบ้านเราเสร็จทุกสิ่งนี้จะอยู่ในบ้านเรา
ถูกต้องเป็นเซต Harry Potter แบบนี้นะครับนี่เพื่อความสวยงามของเรา
มันต้องทำอะไรแบบนี้เหรอ อันนี้ก็จะเป็นลาย บ้านทั้งสี่เหมือนกันนะ
ถูกต้องครับลายบ้านทั้งสี่ กล่องเขาอยู่นี่แยกไว้ก่อน
แต่ตอนนี้เหมือนของเนี่ยพวกนี้คือหมดแล้วนะทั่วโลกใช่ไหมไม่มีแล้ว
คิดว่าหมดแล้วนะไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงแต่ว่าในประเทศไทยบ้านเรามันเข้ามาแค่
หมดแล้ว
ตั้งแต่ pre-order ก็หมดแล้วไม่เหลือเลย แล้วก็ส่วนอันนี้อันนี้แหละที่ชอบมากชอบจริงๆจริงชอบทุกอันแหละ
ชอบทุกอันน่ะ อะไร
อันนี้คือ นี่ชานชาลา9 เศษ 3 ส่วน 4และอันนี้คือกาต้มน้ำ Harry Potter ครับนี่ครับเป็นกาต้มน้ำของเขา
เอาค่อยๆแกะ อ่ะเดี๋ยวช่วยถือดีกว่า
ช่วยถือ
ตอนนี้โอป้าคือ
บ้าบอไปแล้ว
ตื่นเต้นจนเสียสติไปละ
ความพิเศษของเขาว่าเห็นบูดป่ะเวลาใส่น้ำไปใช่ไหมฮะแล้วพอต้มน้ำจนมันเดือดปุ๊บก็จะเหมือนบูดรถไฟ ก็เปิดปับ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 แบบนี้ นี่อย่างเงี้ย สวยงามและเนื่องจากว่าอันนี้ก็ชอบมากเพราะใช้งานจริงเป็นคนกินกาแฟ
อันนี้ก็มีสองอันเหรอ
อันนี้ถ้ามีสองอันเหรอ
เราต้องมี spare สองอันนี่ความสุข
สีเดียวกันป่ะหรือคนละสี
สีเดียวกันแบบเดียวกันเป๊ะแต่เรามีสองอันเปียบนี่ แม่เป็นคนเดียวนะที่มีสองอัน
คนอื่นเขาไม่บ้าซื้อสองอันไงแต่อันนี้คือเหมือนต้มเหมือนสมัยก่อนเหรอตั้งไฟเหรอ
วางกาวไว้ ใช่ครับ ต้มแบบวางบนนี้ได้เลย วางบนเตาความร้อนได้หมดเลยไม่มีปัญหาวางปุ๊บแล้วก็รอมันเดือดเลย
เดี๋ยวเราดูบ้านใหม่แล้วนะคะ
ถูกต้องครับ
เซตครัวเรามีพร้อมเลย
ใช่แล้วที่บ้าน มีหม้อ Le creuset เยอะมากแล้วก็อันนี้เข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆอันนี้คือแก้วนะครับนี่คือแก้ว
สีบ้านเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ใช่แก้วเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นอันนี้
ยังไงอ่ะ
The Three Broomstick คือร้านที่ขายไม้กวาด
อ๋อ
ร้านที่ขายไอ้อะไรนะไม้กายสิทธิ์อะใช่ป่ะอันนี้
แสดงไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยครับความพิเศษของเขา
อันนี้มาดูข้างในแก้วมันจะมีข้อความด้วยนะ
ใช่แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะนั่นแหละเป็นแก้วมีอะไรเขียนอยู่ก็ไม่รู้แล้วก็อันนี้วิสาอะไรเขียนว่าอะไร
มันเป็นเหมือนไอตัวเมจิกไม้เมจิกของเขาทั้งหลายหรือเปล่า
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นนี่ไงธนาคารนี่เนี่ยธนาคารกอบลินอ่ะอันนี้เป็นแก้วธนาคารกอบลิน
อ๋อนี่อ่ะสี่แบบ
สี่แบบนี้นะครับ
ซื้อมาแบบไม่ได้มีความรู้อะ
วางแก้วไว้ก่อน อยากจะมีสัก5ชุดแต่หาไม่ได้ได้แค่ชุดเดียว
พอเถอะ
มันคือไม้กายสิทธิ์ Harry Potter
อีกนิดนึงโดนหน้าฉันพูดเลยเมื่อกี้พับมา
นี่ถ้ายังไม่โดนแปลว่าไม่นับนะคะฟาดแล้วค่อยว่ากัน
ใกล้มากอ่ะ
ดูสิดูสิอันนี้เป็นแบบแปลง
อันนี้คือไว้ทำอะไร
ว้าวแล้วก็อันนี้เป็นแบบเอาไว้กวนอันนี้ไม่รู้อะ
อันนี้คือไว้ทำอะไรคำถาม นี่ฉันว่าเขาเอาไว้ทาแบบพวกแบบเวลาทาเนยข้างบนหรือทาน้ำมันข้างบนเนี่ยคนดูดูไม่รู้เรื่องหรอกไอ้นี่ก็พูดอย่างนี่ก็พูดอย่างแล้วคนก็ชอบมาคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวมีคอมเมนต์มาด่าแล้วเนี่ยว่าทำไมต้องแย่งกันพูดไม่มีสคริปต์ไงต่างคนต่างพูดอยากพูดอะไรพูดจ้ะ
ส่วนนี้เป็นอีโต้ พูดไป ถูก
เลิศ
แจ๋วอะ เอ็กเพรสโซ่โปรทัน
เอสเปรสโซ่โพท
ใส่เลย
ถูกหรือเปล่า
ไม่รู้มั่วซั่วอยู่มาเป็นหมูวิ่งอยู่ตัวหนึ่ง
ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องครัว 4 ชิ้น
ใช่ครับใช่ที่เราชื่นชอบมากๆ
ซึ่งโอป้ายังไม่รู้เลยว่าแต่ละอันใช้ทำอะไรแต่ว่ามีไว้ก่อนแล้วอยากมี5ชุด
ของมันต้องมีแล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งอันที่ชอบมากๆเป็นอันใหญ่เลยกล่องนี้ให้ทายว่าคืออะไร
ไม่ เอามาดูก่อน
1 2 3 4 5เปิดขึ้นมาแล้วครับ
เฮ้ยอันนี้สวย
ว้า ว อันนี้สวยมากจริงๆสวยมากๆอันนี้
อันนี้เหมือนแบบไว้ทำลาซานญ่าหรอหรือแบบ
ใช่เอาไว้ทำลาซานญ่า
ทำพายขนมหรอ
เอาไว้ทำพายอันนี้เป็น ชามเรียกว่าเป็นอะไรนะเหมือนเป็นแบบโถชามใหญ่ๆไม่ใช่โถชามแบบที่เอาไว้ทำลาซานญ่าที่คุณไม่ดีบอกแหละ เป็นของวอลเดอมอร์นะครับอันนี้สัญลักษณ์ของลอร์ดวอลเดอมอร์เขา นี่
ฉันยัง figure เอาอันนี้ไม่ได้ว่ามัน
แบบนี้ และทีเด็ดของเขาคือตรงนี้ครับแหมไม่อยากแกะเลยเพราะถ้าแกะแล้วมันต้องแกะเลย
อ๋อฝาของเขา
ฟาร์มเขาครับ มันเป็นเหมือนกับดินเผานะอันเนี้ย
เฮ้ยหนักปะอยากรู้
หนักหนักหนัก
ของ Le Creuset มันจะค่อนข้างหนักนิดหนึ่ง
นี่
ข้อดีของฝาที่หนักมันมีนะคะคือเวลาเราต้มอะไรเดือดๆแล้วมีไอ้น้ำขึ้นมาฝามันจะไม่กระเพื่อมเลยแล้วมันก็จะเก็บความร้อนอยู่ข้างในคือคุณสามารถแบบดับเตาแล้วเนาะแต่ข้างในมันก็ยังระอุอยู่อย่างนั้น
ใช่
อย่างนั้น
ถูกต้องครับ
มันมีเหตุผลของมันนี่
เรียบร้อย ถ้าเคยดู Harry Potter นะครับเกมการแข่งขันของเขา Quidditch อันนี้คือหม้อ Quidditch ครับ
หรอ
มันคือ
น่าจะน่ารัก
ความเก๋มากๆอันนี้
คือทั้งหมดเนี่ยวิดีไม่ได้เห็นเหมือนกันนะคะเพราะว่าเอามาวางไว้ที่บ้านแล้วมันไม่ยอมให้เปิด
ดูนะครับ ดูนะครับ Let the fest begin เทศกาลเริ่มต้นได้ใช่ป่ะ หรือมั่ว
ใช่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 
เกือบว่าวแล้ว <laughs> เกือบว่าวแล้วดีนะภาษาอังกฤษแข็งแรง
ด้วยความงกไงไม่ยอมให้วดีเปิดดูก่อน
อย่างที่บอกว่าฝาหม้อของเขาเนี่ยจะเป็นเหล็กหล่อ ท
หนักหนักั้
งหมดเลยเพราะฉะนั้นน้ำหนักเขาจะมีอยู่
ว้า
และนี่คือฝาหม้อของเขาคือควิดดิชเห็นไหมดู
ย น่ารัก
ว้า วฟังเสียงนะ
จริงเหรอนี่คิดเองหรืออะไร
ก็เวลาถูมันกรึ๊ดๆเนี่ย โอ้สวยงาม
อ่ะให้ดูหม้อนิดนึง
แล้วก็นี่คือตัวหม้อของเขาคร
เอออันนี้น่ารักอันนี้น่ารักัโอ้หนักเชียว
บ นี่ฮะหม้อเป็นเหล็กหล่อเขาจะหนักมากอาฝาปิด
อันนี้คือเป็นของฝรั่งเศสนะคะ
ใช่ครับฝรั่งเศสแท้ๆแน่ใจได้
ทั้งหมด
วางเลยปิดไปก่อนฟ้าบชอบมาก และ สุดท้ายนี้
อะอะไรอ่ะ
นี่คือ the best highlight
ยังไง
หม้อ Harry Potter ให้ภรรยาแกะครับเชิญ เปิดขึ้นมาเลย
แหมตั้งอยู่ที่บ้านตั้งนานนะมันไม่ให้แกะ งก
หม้อไซส์26นะครับฝาของเขา และความเก๋อันนี้เก๋ peak มากๆจริง
อู้
ดูที่จับสิเป็นหน้า Harry Potter และเป็นสายฟ้านี่เห็นไหม
หมายถึงไอตัวบากที่
ตัวบากแผลเขาที่โดนโวลเดอมอร์ทำไว้นี่ฮะนี่
แล้วเป็นหม้อสีแดงจ้ะ
ถูกต้องครับโอ้โหอันนี้ความพิเศษชอบมากเซตนี้เป็นเซตที่แบบต้องมีจริงๆต้องมีมากๆนี่ครับทั้งหมดแต่ว่ายังไม่ครบนะ
ไม่เห็นลายตรงนี้หรือยังนี่ทั้งหมด
เขาดูเป็นควิดดิชเป็นอะไรยังไง
ก็คือเนี่ยเป็นหน้า Harry Potter แล้วก็ลาย
ถูกต้องครับแบบนี้และอย่างที่บอกว่าทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ประเทศไทยนำเข้ามาแต่มันจะมีอยู่ชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งที่ไม่มีในบ้านเราและอบหามาได้เดี๋ยวมาเปิดกันเลยนะครับกับกล่องนี้อันนี้คือ Deathly Hallows นะครับผ้าคลุมล่องหน
ตัวสามเหลี่ยมนี้คือผ้าคลุมล่องหน
สามเหลี่ยม และตรงกลางขีดๆนี่คือ Magnificent Elder นะครับ
นี่ตรงนี้
แล้วก็วงกลมอันนี้คือแล้วก็อันนี้คือหินชุบวิญญาณนะครับสามอย่างนี้
หินชุบวิญญาณ ที่ Harry Potter ใช้ในตอนท้ายไง
ตอนท้ายและนี่คือจานใบเดียวที่เรามีของ Le Creuset ที่เราหามาได้เพราะฉะนั้นนี่คือ totally ครบเซตของเขาครับนี่ครับเซต Harry Potter ครับตื้อดือ
และนี่คือการซื้อของขวัญให้ตัวเองจ้ะ
ให้ตัวเองครับและสุดท้ายนี้ต้องกราบขอบคุณคุณวดีนะครับ
ทำไมคะ
ที่อนุญาตให้ผมซื้อของขวัญให้ตัวเองได้
อ๋อโอเคค่ะ
นะครับไม่ได้จ่ายตังค์
คุณก็ต้องซื้อของขวัญให้วดีในมูลค่าที่เท่ากันนะคะ
ให้นะครับ ผมซื้อให้คุณไปแล้วนะครับ
อ๋อเหรอคะ
เขาได้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่เขาไม่ได้นะครับเขาได้แพงของผมอีกนะครับผมจัดให้เขาเรียบร้อยนะครับโอเคฝากกดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe เป็นกำลังใจโอ้คุณวดีด้วยนะครับบ๊ายบายครับ